ต่อ มึงไม่ฟังมึงออกไปเลย ปกติกูว่ารังเกียจพวกมึงอยู่แล้ว เรื่องอันนี้คือวิธีทำให้สดชื่นนะคะ แช่เย็นเรียบร้อยแล้ว แช่ทั้งกล่องเลยนะคะ แล้วจะเราก็เอามาแนบดวงตาทำให้ตาสดชื่น นี่ทำแบบนี้ให้ตาสดชื่นนะคะโอเคตื้อเปิดฝาด้วย ฟังนะคะ เรื่องของเรื่องที่ฉันอคตินะคะ ขอเล่านิดนึงนะคะ อาจจะเป็นพระส่วนหนึ่งแล้วยังไง มึงคือคนปกติหนึ่งคน มึงถาม ถ้าอีนุ่นวรนุชเนี่ย อีเหี้ยนะไม่ใช่ คุณนุ่นวรนุชเนี่ย ไปบวชไปบวชชีอ่ะ ฉันพวกเธอหรือใครก็ต้องกราบไหว้ไง เข้าใจไหม จริงๆนะ จริงๆนะ ฉันโมโหตั้งแต่อีคูณและอีหลวงพ่อคูณและเนื่องจากฉันมีพระใช้บูชาเนื่องจากฉันไม่ได้เป็นคนเก็บเองนะคะ ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอกแต่แกมีบุญที่แกว่าเอาเงินมาทำพวกวัดวัดอะไรเงี้ย ยามที่ชราก็เลยแต่จริงๆแล้วไอ้คำว่ากูมึงหรืออะไรก็แล้วแต่มึงจะทำอย่างนั้นไม่ได้ไง เพราะตัวมึงก็อภิญญาไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะมีนะ ยิ่งทำยิ่งทำเหมือนมียิ่งลดนะยิ่งไม่มีเลยนะ เข้าใจปะยิ่งทำเหมือนมีคือยังไง ถ้าพูดออกจากปากเงี้ยจะเป็นอะไรไปคือกูไม่ได้บวชไง กูหาแดกกับพวกมึงได้ เพราะกูทำถ้ากูมีอาชีพไง มึงไม่ใช่ไง อาชีพเกาะแดกไง มึงต้องทำประโยชน์อย่างวัดวัดพระแก้ววัดวัดพระโพธิ์พอจำไว้นะพระที่เรียนพอสูงแล้วเนี่ยพอรู้เรื่องนี้ปั๊บเฮ้ยอภิญญามีแล้วตัวเรียนเราตัวเราเรียนศาสนามาขนาดนี้แล้วอะก็คือละแล้วไงไม่ละหรอกคืออย่างพระที่ปฏิบัติมาตลอดคือเราเราแนะให้คนปฏิบัติได้ไงดำเนินศาสนามานานไม่มี มีแต่กษัตริย์ที่ทรมานให้มี แต่ต้องพูดเรื่องเวรกรรมเพราะถ้าไม่สำนึกเรื่องเวรกรรมมีไม่ได้ ทุกพอมึงทรมานปั๊บมึงต้องอธิษฐานบอกข้างบนขออธิษฐานมีจริงค่ะ เสียงแทรกซ้อนคือเสียงที่แทรกมาจากดวงอะไรจิตเราเราไม่เข้าใจแต่อีกคนหนึ่งจะเราจะรู้แล้วก็พูดให้เราฟังว่าอ่ะอันนั้นเหมือนดวงจิตเช่นความคิดเนี่ยเธอคิดปั๊บหัวใจเธออธิบายฟังไว้เลยมึงคิดแต่หัวใจมึงอธิบายสะท้อนออกมาให้พวกกูได้ยินเลยเข้าใจกันตรงกันหมดเหมือนกันหมดแปลว่ารับรู้เข้าใจได้ไงในหลวงท่านทดสอบมาต้องไม่รู้กี่ปีชาติจริงๆไม่ต้องทดสอบเลยด้วยซ้ำเพราะแกบ้าคุยอยู่คนเดียวถ้าในหลวงพูดในหลวงพูดไม่ได้ไง ลูกไม่มีสำนึกไม่มีมึงดูมันดูมึงทำตัวดิมึงจะสำนึกได้ยังไงว่าละมึงจะสลับได้เหรอเหี้ยๆอย่างนั้น